ขณะที่เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบเดินหน้าโครงการผลักดันการส่งออกน้ำมันปาล์มนะคะเพื่อที่จะลดผลผลิตส่วนเกินปี 2566 และโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี 2565 ถึง 2566 ตามมติของที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าเนื่องจากความต้องการใช้ในประเทศยังไม่กลับสู่สภาวะปกติอาจส่งผลต่อเสถียรภาพของราคาและกระทบต่อรายได้ประกอบด้วยโครงการผลักดันการส่งออกน้ำมันปาล์มเพื่อลดผลผลิตส่วนเกินปี 2566 วงเงินงบประมาณ 309 ล้านบาทเพื่อลดปริมาณน้ำมันปาล์มส่วนเกินในประเทศและยกระดับราคาปาล์มทลายที่เกษตรกรขายให้สูงขึ้น โดยสนับสนุนค่าบริหารจัดการการส่งออกเฉพาะปาล์มน้ำมันดิบ 150,000 ตันเมื่อระดับสต็อกน้ำมันปาล์มดิบในประเทศสูงกว่า 300,000 ตันและราคาน้ำมันปาล์มดิบในประเทศสูงกว่าราคาตลาดโลกทั้งนี้ก็เพื่อให้การบริหารจัดการมีความยืดหยุ่นและทันต่อเหตุการณ์เห็นควรกำหนดให้เงื่อนไขระดับสต็อกน้ำมันปาล์มดิบขั้นต่ำเอาไว้ที่ 250,000 ตันและให้คณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.เป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณาระยะเวลาดำเนินการส่งออกตั้งแต่ได้รับการอนุมัติไปจนถึงเดือนกันยายนโดยระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่ได้รับการอนุมัติถึงเดือนธันวาคมนี้และโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันวงเงินงบประมาณกว่า 3,133 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันและเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรจากปัญหาผลผลิตล้นตลาดและราคาผลผลิตตกต่ำผ่านการประกันราคาปาล์มน้ำมัน เป็นผลปาล์มทลายอัตราน้ำมันร้อยละ 18 นะคะราคาในกิโลกรัมละ 4 บาทไม่เกิน 25 ไร่ต่อครัวเรือนและต้องเป็นพื้นที่ปลูกต้นปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้วโดยจะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกับราคาตลาดอ้างอิงให้แก่เกษตรกรทุก 30 วันระยะเวลาดำเนินการจ่ายเงินก็คือเดือนกันยายนปี 2565 ถึงเดือนสิงหาคมปี 2566 ค่ะ